สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรพอกหน้าสำหรับผู้ที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำและรูขุมขนกว้างมาฝากค่ะ สูตรนี้จะใช้เปลือกมังคุดเป็นวัตถุดิบนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูมังคุด หามังคุดได้ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดมังคุดแล้ว เราก็มาปอกเหมือนเรารับประทานได้เลยค่ะ ซึ่งส่วนที่ใช้เราก็ใช้แค่เปลือกนะคะ ส่วนเนื้อเราก็เก็บไว้กินได้ค่ะ สำหรับมังคุดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุมากมายเลยค่ะ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ และเปลือกของมังคุดยังมีประโยชน์ต่อความสวยความงามและผิวพรรณอีกด้วยนะคะ ซึ่งเปลือกมังคุดมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวเต่งตึงและดูอ่อนกว่าวัย นอกจากนี้ยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิว ทำให้สิวยุบเร็วโดยเฉพาะสิวที่อักเสบเป็นหนอง และยังช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสเรียบเนียนอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยกระชับรูขุมขนสำหรับผู้ที่มีหน้ามันและรูขุมขนกว้างนะคะ หลังจากที่เราได้เนื้อมังคุดแบบนี้แล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นค่ะ ใส่นมลงไปพอให้ท่วมเนื้อนะคะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีนมก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าได้นะคะ สำหรับนมก็มีส่วนช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสด้วยค่ะ พอปั่นได้เนื้อละเอียดแบบนี้แล้วต่อไปเรามาผสมกันเลยค่ะ ใส่โยเกิร์ตลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งในโยเกิร์ตมีกรดแลคติกจากนม ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นค่ะ ส่วนผสมต่อไปเป็นน้ำผึ้งค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป 1 ช้อนชา จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็อุดมด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวมากเลยค่ะ ช่วยให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น และน้ำผึ้งยังมีคุณสมบัติช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังอีกด้วยค่ะ หลังจากที่คนผสมให้เข้ากันดีแล้ว ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ และวิธีใช้ก็ใช้ทาบริเวณใบหน้าและลำคอ ระหว่างที่ทาก็ให้นวดเป็นวงกลม เพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ พอนวดให้ทั่วใบหน้าและลำคอแล้ว ก็ทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วไปล้างออกค่ะ ส่วนผสมที่เหลือใช้ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็น เราสามารถนำมาใช้ได้อีกนะคะ 1 สัปดาห์ก็ควรจะทำ 1-2 ครั้งค่ะ ซึ่งการผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติแล้ว 21 วันผิวจะผลัดเซลล์ผิว 1 ครั้งค่ะ และถ้าเรามีอายุมากขึ้น การผลัดเซลล์ผิวก็ช้าลงนะคะ และสูตรพอกหน้าต่างๆ ก็จะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากครบเวลาและล้างออกแล้ว ก็ทาครีมหรือโลชั่นหรือน้ำมันบำรุงผิวได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สวยได้แล้วนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ